มาพบกับผมนะครับบังโอ๊ตบังทูคานะครับ วันนี้นะผมมีรถเข้ามารีวิวให้พี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของที่ร้านก็คือเจ้า Civic EG 3 ประตูนะครับ หรือที่ใครๆรู้จักกันว่า Civic 3 ดอที่เรียกกันนะครับ คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้พี่ๆในคอมเมนต์ถามกันเข้ามาที่ผมลงเกียร์ธรรมดาไว้นะครับ มีเกียร์ออโต้ไหมครับบังรออยู่นี่ คันนี้ออกมาให้พี่ๆได้ดูแล้วครับ คันนี้เป็น EG สีขาว clean clean คันนี้เครื่อง D15 นะครับ ราคานะ 109,000 เท่านั้น ของแต่งมีอะไรบ้างพี่ๆมาดูกันได้เลย รีวิวให้เลย ลิ้นหน้าเป็นทรง SIR นะครับ ส่วนสปอตไลท์หน้าก็เป็นเบิกใหม่ให้ ไฟเนี่ยเป็นโคมเพชรนะครับ ไฟมุมส้มนะ รถเป็นสีขาวเดิมนะพี่ ตัวรถยังสีเงางามอยู่ ล้อผมคุมโทนมาให้เป็น TE 37สีขาวนะครับ รัดด้วยยาง นี่มาเรียบร้อยเลย ส่วนไฟแก้มก็เป็นไฟแก้มส้มกระจกมองข้างก็ทำเป็นกระจกดำให้นะครับ คุมโทนเอาแบบว่าให้มัน clean clean นะคันนี้ นี่ล้อหลังอะไรจัดทรงมาให้แล้วโลจัดทรงเครื่องเกียร์แอร์จบนะครับ พร้อมใช้เลยแล้วก็ กันชนหลังก็มีแอบหยุ่นๆนะครับ ก็คือมีไฟเบรกตัวนี้นะครับ ส่วนปลายท่อไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงนะครับ เงียบแน่นอนคันนี้นะครับ ไปดูกันที่ภายในนะพี่ผมพามารีวิวรถที่ร้านนะครับ วันนี้ภายในคันนี้มากับเบาะคู่หน้าแขนเดี่ยวนะพี่ เบาะคู่หน้าแขนเดี่ยวตัวนอกนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยแต่งให้นะครับ เบาะหลังก็เป็นเบาะเดิมแผงประตูเดิมไม่มีขาดนะครับ มีนี่เครื่องเล่น JVC มาให้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไปนั่งเหมือนทุกๆคลิปให้พี่ๆดูนะครับ เบาะแขนเดี่ยวสรีระก็จะแตกต่างจากเบาะแบบพวกทรงเลคาโลอะไรพวกนี้หน่อยนะครับ นี่เบาะมันจะปีกๆมันจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ ส่วนนี่บังดงบังแดดอะไรใช้ได้กระจกมองหลังระบบไฟในรถใช้ได้นะครับ นี่เป็นไฟฟ้าเลย ซิ่งซิ่งเลยหยุ่นหยุ่น clean clean นะครับ เบาะก็เป็นเรียบๆอย่างนี้ตัวนอกนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติแอร์ปรับได้ ระบบแอร์ในรถใช้ได้ไฟในรถใช้ได้ไฟเบรกไฟหน้าไฟถอยทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ รถที่ร้านเก็บงานไปให้คือพี่ๆเอาไปใช้ต่อได้เลย ก็คือแจ้งไว้อย่างหนึ่งเก็บงานไปให้พี่ๆเอาไปก็แค่เพิ่มเสริมเติมแต่งตามสไตล์ของพี่ๆเลยนะครับ ไปดูกันที่เครื่องยนต์นะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับมากับเครื่อง D15 นะครับเกียร์ออโต้นะ ดูรอบรถดูตัวรถแล้วนะครับไปดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับคันนี้ ดูได้เลยนี่ครับ บอดี้นะผมว่าถ้าไม่พลาดนะ ผมว่าน่าจะเป็นสีขาวเดิมนะพี่ดูไอ้หมุดตรงเนี้ยยังอยู่เลยทั้งสองฝั่งนะครับ มีคำหน้า Civic แต่งมาให้กองงูซิโมต้าเบิกให้ใหม่ หัวกองแต่งหม้อน้ำมีเนียมถังพักน้ำเบิกใหม่ให้ฝาเครื่องก็ยิงทรายคุมโทนให้เปิดมาเจอห้องเครื่องขาว ฝาเครื่องแดงนะครับ ตามสไตล์รถ Honda อยู่แล้วนะครับ Civic EG 3 ประตูนะครับ คันนี้นะผมว่ามันดูแบบ clean clean แล้วก็สะอาดสะอาดนะครับ ใครสนใจนะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0891955328 นะครับ ID Line ก็ BARAGU นะครับ เต็นท์อยู่นนทบุรีบางบัวทอง ถ้าพี่ๆสนใจรถแนวๆนี้นะครับ ลองเปิดใจให้ร้านผมดูบังโอ๊ตบังทูคาร์นะครับ ผมมีรถพวกนี้ให้พี่ๆได้เลือกแน่นอน แล้วก็จบแน่นอนนะครับ ยังไงก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็รีวิวคันนี้ไว้ประมาณนี้ จะชอบหรือไม่ชอบยังไงพี่ๆพิมพ์คอมเมนต์ติชมได้นะครับ แล้วก็ผมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดทุกช่องทางที่มีให้กดเพื่อจะได้รับชมคลิปกันต่อเนื่องทั้งคลิป short คลิปเดี่ยวนะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจะจากกันไป ผมฝากคันนี้ไว้ด้วย Civic EG 3 ประตูสีขาว D15 เกียร์ออโต้คันนี้เอาไปในราคาเพียง 109,000 แล้วก็ผมส่งให้ฟรี 200 กิโลนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ